มันสามารถที่จะปรับมุม camber ได้นะครับ คล้ายๆกับรถเบนซ์สมัยก่อนครับ body 123 จะมีการปรับแต่งเหมือนกันนะครับ ตัว All New Fortuner นี่ก็ปรับ แต่งได้นะครับ ตัวหลังเนี่ยเป็น สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนบูชปีกนกตัวบนและตัวล่างของ Toyota All New Fortuner นะครับ รถที่เป็นแบบเนี้ย ผมก็ทำการถอด บูชปีกนก ทั้งตัวนะถอดปีกนกทั้งตัวนะตัวบนแล้วก็ตัวล่างออกมานะครับ อาการของเขาคือ บูชปีกนกมันแตกนะครับ มันเวลาเราขับ ความเร็วสูงๆเนี่ย รถมันไม่ค่อยเกาะถนนเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ เวลาเราหักหลบ สิ่งกีดขวางที่อยู่กลางถนนไม่ว่าจะเป็นหินหรือหลุมเนี่ย อาการของรถเนี่ยมันจะเซ หรือว่ามันจะแถออกนะครับ เหมือนมันจะเลื้อยนะครับ อาการประมาณนั้นนะครับ ที่สำคัญมันก็จะเริ่มกินยางนะครับยางรถยนต์ของเรานะครับ ยิ่งเราใส่ ขอบ สูงๆนะครับ ราคายางก็ยิ่งสูงไปด้วยนะครับ ตัวบูทเนี่ยราคาหลักร้อย แต่ตัวยางเนี่ยราคาหลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ ตัวบูทของ All New Fortuner จะแตกต่างกับตัว Fortuner ตัวเก่านะครับ ตัว All New เนี่ยจะมีเหล็ก 2 ชั้นนะครับ ก็คือมีบูทตัวนอกที่เป็นเหล็ก แล้วก็มียาง แล้วก็มีเหล็ก ตัวในอีก แล้วก็มียาง แล้วก็มีบูทอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเป็น Fortuner ตัวเก่าจะมีข้างนอกเป็นเหล็ก แล้วก็มียาง แล้วก็มีบูทนะครับ ความแตกต่างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในการ อัด บูท เข้าเนี่ยมันก็จะมี mark บอกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นต้องอัดให้มันตรงกันนะครับ เพื่อความ สมดุลทั้งสองข้าง และการขึ้นลงของปีกนกมันจะได้ smooth แล้วก็ไม่ติดขัดนะครับผม ในการเปลี่ยนบูชนกเนี่ยเราควรจัดการเปลี่ยนทั้งสองด้านนะครับ เพื่อจะให้มัน เท่าๆกันหรือว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันเท่ากันนะครับ และมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่า ทำไมไม่เปลี่ยนปีกนกทั้งอันนะครับ เคยมี FC นะครับมาตรวจเช็คกับผมนะครับ มาจากสมุทรปราการนะครับ ตรวจเช็คเป็น Fortuner นะครับ ตรวจเช็คเสร็จนะครับ ผมบอกว่าต้องเปลี่ยนบูชปีกนกนะครับเขาก็เลยแย้งว่าเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนทั้งอันดีกว่านะครับ เปลี่ยนทั้งอันก็เปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับยินดีนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่อยู่ใน ไอ้ ดาด้าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ มันเป็น OEM นะครับ แล้วก็มันเป็นของไต้หวันนะครับ ตัวที่ขายอยู่ใน ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย มันเป็น เหล็ก อีกเกรดหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่เหล็กที่เป็นเกรดที่ออกจากโรงงาน ที่จะส่งเข้าไปผลิต รถนะครับ เขาเข้มงวด QC มากนะครับ เพราะว่านั่นมันหมายถึงหน้าตาชื่อเสียงของ บริษัทที่ผลิตรถนะครับ ฉะนั้นเขาเข้มงวดในการเลือกเหล็กนะครับ แล้วก็เลือก อุปกรณ์ที่จะมาเสริม กลายเป็นรถยนต์มาจำหน่ายให้เรานะครับ แต่ถ้าเป็น ปีกนกที่เป็น OEM หรือว่าปีกนกที่มาจากไต้หวันนะครับ หรือว่าจีนขาวเนี่ย คุณภาพของเหล็กเนี่ยมันสู้กับเหล็กที่ออกจากโรงงาน ก็คือเหล็กเดิมๆของ ติดรถเนี่ยครับ แต่เราก็มาเปลี่ยนบูชนะครับ ตัวบูชนี่เหมือนกันนะครับ บูชเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะ ใส่เนื้อของยางเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นแบบนิ่มหรือว่าเป็นแบบแข็งนะครับ แบบนิ่มก็จะเสื่อมสภาพเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าให้ความนุ่มนวลยืดหยุ่นได้ดีกว่าแบบแข็ง แบบแข็งเนี่ยจะ เสื่อมช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าจะมีความกระด้างแล้วก็มีความแข็งครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะมีการสะเทือนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นปีกนกทั้งอันนะครับ ที่เป็น OEM ที่กำลังขายอยู่ใน ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย ผมไม่อยากแนะนำนะครับ เพราะว่าเกรดของเหล็กเนี่ยมันสู้เหล็กเดิมๆที่ติดรถไม่ได้นะครับ เหล็กเดิมๆที่ติดรถเนี่ยมันมีความแข็งมีความ ยืดหยุ่นแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ มันทนทานมากเลยนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเรา สั่ง ปีกนกที่เป็น OEM มาใส่นะครับ กับเรา สั่ง ปีกนกที่เป็นมือสองจากญี่ปุ่นเนี่ย อายุการใช้งานของมือสองญี่ปุ่นเนี่ยนานมากเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพดีกว่า OEM นี่คือ ถ้ามีการ ชำรุดเนี่ยคือมันบิดรูปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอัด บูชปีกนกไม่ดีเนี่ย มีการเยื้องศูนย์แล้วก็ใส่ยากมากนะครับ แล้วก็ในการยืดหยุ่นนะครับให้ตัวเนี่ยมันสู้เหล็กติดรถไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่า ทางญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขาผลิตรถเนี่ยเขาเรียกโนว์ฮาวนะครับโนว์ฮาวมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ ใช้เหล็ก ABC นะครับ แต่เขาอาจจะเติมอะไรสักอย่าง แต่เขาไม่บอกหมดนะครับ เวลาเขาทำหรือว่าเขาจำหน่ายเนี่ยเขาไม่ได้บอกทุกอย่างนะครับ ถ้าบอกทุกอย่างเนี่ยคู่แข่งก็จะรู้ว่า ในส่วนผสมนั้นคืออะไรนะครับผม ก็ผมก็ให้แง่คิดนะครับ เห็น เพื่อนๆผมนะครับที่ เป็นช่างนะครับ ก็บอกกันมาว่า มีลูกค้าสั่งของใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ มาใส่เนี่ยความคงทนเนี่ย มันไม่ได้เท่ากับของที่ ออกมาจากศูนย์หรือว่าของที่จำหน่ายในร้านอะไรที่น่าเชื่อถือนะครับ ฉะนั้นมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ถ้า เราสั่ง ของ ในส่วนที่เป็น OEM เนี่ยเราก็ต้องรับสภาพ ของ คุณภาพและก็ราคานะครับ แน่นอนครับราคามันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ ราคามันไม่ได้แพงมากมายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแลกมากับคุณภาพที่เราจะต้องยอมรับ เงื่อนไข ที่เราจะใช้งานนะครับผม ตัวบูชปีกนกเนี่ย ตัวบน จะมีขนาดเท่ากันทั้ง4ลูกนะครับซ้ายขวาแต่ตัวล่างเนี่ยจะมีตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ อยู่ข้างหลังนะครับข้างหลังก็คือ ติดกับ ท้ายเครื่องนะครับแล้วก็ตัวหน้าเนี่ยติดกับหัวเครื่อง ตัวหัวเครื่องเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับทั้ง2ตัวเนี่ยลักษณะ ใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีแหวน แหวนรองข้างหน้าแล้วก็มีบูชอยู่ตรงกลางแล้วก็มียางนะครับ ตัวแหวนเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แนบสนิทกับตัว body เหมือนที่ผมอธิบายนะครับเพื่อจะทำการสไลด์ เวลาเราหมุนน็อตที่เป็นลูกเบี้ยวเพื่อจะปรับแต่งให้เป็น บวกหรือเป็นลบ ในมุมของ camber นะครับแล้วก็ในมุมของ caster นะครับ caster นี่ก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ ตัวอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็น camber นะครับลักษณะเนี่ยเหมือนกับรถเบนซ์สมัยก่อนนะครับสมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับก็คือ body 123นะครับ124นะครับคือมันจะมีการปรับมุม camber และ caster นะครับ ก็ ตัวของ Fortuner ตัวแรกจนถึงตัวโฉม All New จนถึงโฉมปัจจุบันนี้ก็ยังมีการปรับแต่งมุม camber อยู่นะครับรวมทั้งรถ Mitsubishi ด้วยนะครับพวกไททันก็มีการปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งดียังไงนะครับปรับแต่งในมุมของ camber และมุม caster ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเวลาปรับแต่ง มุม camber ถ้าเป็น Mighty X หรือว่า L200 หรือว่า Big M นะครับ นิสสันนะครับเราจะต้องใช้แผ่นชิมนะครับแผ่นชิมไปลองนะครับ ถ้าเป็น Mighty X เนี่ยถ้า ไปลองข้างในนะครับมันก็จะกลายเป็นลบนะครับเป็นลบนะครับ ถ้าเอาออกมันจะกลายเป็นบวกนะครับ เหมือน Big M Big M ถ้าใส่เข้าจะเป็นบวกนะครับเป็นบวกเยอะๆเลยนะแต่ถ้าเอาออกเนี่ยมันก็จะเป็นลบ ในส่วนของ Isuzu นะครับถ้าใส่เข้ามันก็จะเป็นลบ ลบหมายถึงล้อมจะเอ็นเข้าไปใน body ล้อข้างบนเอ็นเข้าไป body แต่ข้างล่างเนี่ยมันก็อยู่นิ่งนะครับเพราะว่าปีกนกตัวล่างมันติดอยู่กับตัว torsion bar นะครับแล้วก็ อีตัวปีกนกล่างเนี่ยมันจะไม่มีการปรับแต่งนะครับเพราะว่าเป็นรถสมัยเก่าแล้วนะครับรถสมัยใหม่เป็น coil spring นะครับหรือว่า โช้คที่มี coil spring แยกเป็นอิสระนะครับปีกนกล่างและปีกนกบนเนี่ย มันจะมีการปรับแต่งได้แต่ว่าตัวบนเนี่ย มันจะยึดโดยเพลา น็อตที่มีขนาดยาวนะครับตัวบนไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้นะครับปรับแต่งได้แต่ตัวล่างนะครับเดี๋ยวผม จะใส่ ปีกนกเข้าไปในตัว body นะครับเวลาใส่เนี่ยอย่าฝืนธรรมชาตินะครับเวลาขันแน่นนะครับต้องทำให้มัน อยู่ในลักษณะ ที่ใช้งานนะครับ ห้าม ให้ปีกนกมัน หย่อนลงมาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเปรียบเสมือนว่ารถ กำลังอยู่บนพื้น พื้นดินนะครับพื้นดินหรือพื้นถนนนะครับอย่าให้มันลอยเหมือนตอนนี้นะครับฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยผมก็ต้องใช้เครื่องมือในการดันปีกนกให้มันเหมือนกับว่าตอนนี้ เราใส่ล้อแล้วเราลงพื้นแล้วนะครับผม เหตุที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เวลาใส่ให้มัน ขนานกับ ตัวของพื้นถนนนะครับหรือว่าพื้น อู่นะครับเพราะว่าเวลามันยุบตัวลงหรือว่ามันดีดตัวขึ้นเนี่ยมันจะไม่ทำลายบูชปีกนกนะครับให้เสียหายนะครับ บูชปีกนกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ สปริงอีกอย่างหนึ่งครับแต่เป็นสปริงแบบยางนะครับฉะนั้นถ้ามันฝืนธรรมชาติโดยที่มันห้อยลงมาแล้วเราขันให้แน่นนะครับพอเราเอารถลงเนี่ยมันจะงัดยางนะครับบิดผิดรูปนะครับทำให้ยางเนี่ยฉีกขาดได้แล้วก็อายุการใช้งานของมันสั้นลงไปอีกนะครับฉะนั้นเวลาใส่ก็อย่าให้ฝืนธรรมชาตินะครับ ในส่วนใน การปรับ มุมแคมเบอร์เนี่ยต้องมีเครื่องมือในการ วัดดูนะครับว่ามันเอียงกี่องศานะครับ เอียงกี่องศา แล้วก็ตัวของ caster นะครับมันก็จะมีการวัดด้วยนะครับตัวนี้เวลาเราขยับนะครับเราใช้เบอร์ 24 นะครับประแจเบอร์ 24 ในการ ปรับ ตัวน็อตลูกเบี้ยวนะครับเบอร์ 22 เป็นตัวล็อกนะครับอย่าขันตัว 22 นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกลียวมันได้รับความเสียหายนะครับก่อนที่เราจะปรับเนี่ยเราต้องคลายออกมานิดหนึ่งนะครับอย่าคลายเยอะถ้าคลายเยอะเนี่ยตัวของลูกเบี้ยวเนี่ยมันจะปีน ตัว กั้นลูกเบี้ยวนะครับมันจะทำให้ ลูกเบี้ยวเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ในส่วน ของเครื่องที่จะมาตั้ง ตัวแคมเบอร์เนี่ยผมขอเวลาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลัง ปรับจูนมันอยู่นะครับว่าผม ใช้วิธีก็คือเวลาเราสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย พอเราวัดเสร็จเนี่ยผมก็ต้องเอารถเนี่ยไปตั้งศูนย์ล้อนะครับ เครื่องศูนย์ล้อที่อยู่ที่ร้านเนี่ยราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับความแม่นยำของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับส่วนเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ความเพี้ยนเนี่ยสูงมากเลยนะฉะนั้นต้องขอเวลานิดหนึ่งในการปรับแต่งมันครับก็เร็วๆนี้นะครับ ถ้ามี รถเข้ามาอีกมัน มีการปรับ ให้ความเที่ยงความตรงนะครับมัน ใกล้เคียงที่สุดนะครับอันนี้คือ นี่คือปรับมาแล้วนะครับ คือสาเหตุที่ต้องปรับเพราะว่าเดี๋ยว รถเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปลองว่ามีอาการ ข้างต้นไหมก่อนที่เราทำนะครับเพื่อจะได้ ขับเทสทดสอบรวมทั้งให้เจ้าของรถเนี่ยขับ กลับบ้านหรือว่าไปเปลี่ยนยางหรือว่าไปตั้งศูนย์จะได้ขับง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าขับไปแล้วเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยไม่คืนหรือว่าขับไปแล้วเนี่ยมันเลื้อยอย่างกับงูนะครับเพราะว่าตัวมุมของ toe in toe out ไม่ได้รวมทั้งมุม camber มุม caster เพี้ยนไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเอาให้มันใกล้เคียงที่สุด กับค่าของโรงงานนะครับยังไงก็ขอบคุณนะทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม